แล้งคักพี่น้องเอ้ย แดดกะแดด แล้งกะแล้ง ตอนนี้แดดบ่าย 3 กว่าสิ 4 โมงนี่จ้านี่ สิมาปล่อยควายไปเลี้ยง ก่อนอื่นก็ต้องมาปล่อยควายไปนอนน้ำซะก่อน เด็กน้อยสามตัวนั่นคือสิไปลงน้ำก่อนแม่แล้วเนาะ ทับทิม พุดตาล ตุ๊ดจีน แม่นอีหลีพุ้น น้องตุ๊ดจีนพี่น้อง อยู่นำพลอยพุ้นน่ะ ส่วนนั่นทับทิม นั่น หาวดีดองๆ ออกมานั่น ทับทิมน้อยได้ 3 เดือนแล้วนะคะ พุดตาลก็ได้ 2 เดือนแล้ว อีดอก <laughs> อันนี้น้องตุ๊ดจีน ได้เคิ่งเดือนแล้วเด้เพิ่น กำลังเป็นตาซัง ใกล้สิเคิ่งเดือนแล้ว ปล่อยควายลงน้ำก่อนจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่แกะเสือกอยู่ พลอย รอก่อน ใจเย็นๆ ไปบ่เนี่ย ยัง ไป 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 น้องตุ๊ดจีนหน่อยลงเล่นน้ำดูหุ่น ก่อนอื่นก็ต้องสปาผิวแล้วก่อน เอา ฮ้อนหลาย เปียกตมเย็นๆ ก่อน ไป ไป หยับลงไป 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 ลงไปนอนน้ำลึกๆ พุ้นน่ะ โอ้ย ตั้งแต่ออกลูกมามีมื้อนี้ล่ะนางเล่นขี้ตม เล่นน้ำ กูเทียมมีแต่ย่างไกลซื่อๆ เป็นได้อุ้ม เล่นอีกดู อู้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มันหยับลงไปเลิกๆ พุ้นไป ไป ไป หยับลงไป ไป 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 หยับลง หยับลง สิได้เย็นๆ ยับลงไปพู้นลึกๆ พู้นน่ะ ย้านออมสินดิ้นก็สิบ่ไป ระแวงเขาขนาด พู้นน่ะ โอ้ย คักอีหลีเนาะมึงเนี่ยเนาะ ออมสินเนาะ อุ้ม อุ้ม หลบหน้าไป ออมสินหันหน้าหนีจากเขาดู เขาย้าน เฮ็ดหน้าพ่อว่าเป็นตาซังแท้ ตรุษจีน หือ พุ้นน่ะ โอ้ย ทับทิมอ่ะ มุดน้ำอ่ะ ไป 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 ขึ้นฝั่งพุ้นเด้อ ไป ไป พลอยไป แล้วมื้อเราเด้ อ้อยก็เด้ ไป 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 ไล่ต้อนควายมาฮอดหม่องกินหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงนาปู่คือเก่านั่นล่ะ เทิงๆ ขึ้นมานี่นาเพิ่นผัดไคแน่ หญ้าก็พอได้กินจ้านี่ บ่อึดปานใด พอได้กินได้เล็มอยู่ เพิ่นเห็นหญ้ามุมนี่พากันมากินอยู่ ทับทิมน้อย ไป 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 อ้วยนาไปเร็ว ไปแม่วันดี ไป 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 ไปอุ้มไป ย่าง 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 ไป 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 ขึ้นไปหาพ่อไป ไปแม่อุ้ม ไปย่าง ย่าง ย่าง อดสบายแน่ออม เอาพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮามาล่ามควาย ปล่อยควายเลี้ยงคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำจ้า มื้อใหม่มื้อหน้าก็สิพามาเบิ่งน้องอันพุดตาน ทับทิม แล้วก็น้องตุ๊ดจีนใหม่จ้า